ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ เฮาอยู่กับ Korg krome EX ครับผม อันนี้ เช็คเครื่องเตรียมส่งลูกค้าครับ อันนี้เป็นเครื่องลูกค้าต้องการเก็บเงินปลายทางครับผมอันนี้เตรียมส่งไปจังหวัดลพบุรี วันนี้วันที่ 13 มีนา เตรียมเช็คเครื่อง พร้อมส่งลูกค้าครับ อันนี้ลงแซมเรียบร้อยครับ อันนี้การันตีแซมครับผม การันตีแซมต้านามนนท์ครับ ดูตรงนี้ได้ครับโลโก้ครับผม อันนี้ แซมแท้แน่นอนครับผมตัวนี้ อันนี้จะเป็นแซมชุดใหม่ชุด 2021 นี่แหละครับผม รุ่น Korg krome นี้จะแซมได้ไม่เยอะครับ จะอยู่ที่ 30 เมกครับผม โดยประมาณครับผม อันนี้ krome EX จะต่างกับ krome ตัวแรกพอประมาณครับ เพราะว่าเสียงนี่มาดูใกล้ๆครับ เสียงตรงนี้ มันจะเพิ่มแบงค์ ขึ้นมาครับ จะมีแบงค์ A ถึง F แล้วก็ UA ถึง F ครับ อันนี้ เสียงก็คือจะได้เพิ่มมาเยอะพอประมาณครับผม อันนี้เดี๋ยวมาดูแซม ที่เป็นชุดใหม่คร่าวๆบางส่วน เดี๋ยวชุดเต็มค่อยดูรีวิวต่างหากครับผม อันนี้รีวิว อันนี้เส้นเสียงสดๆจากหน้าตู้เลย เดี๋ยวมาฟังครับ ในรุ่นนี้จะเด่นในเรื่องเสียงเปียโน เสียงออร์แกน เสียงสตริงต่างๆ เสียงหนาครับ รุ่นนี้ ราคาเครื่องใหม่อยู่ที่ 30,500 บาทครับผม พร้อมแซมถ้าสั่งที่นี่ครับ พร้อมแซมเรียบร้อยครับผม อันนี้ยังไม่รวมส่งนะครับผม ประกัน 1 ปี ดูแลอาการให้ตลอดครับผมถ้าสั่งที่นี่ อันนี้จะเป็นบาสตัวใหม่ครับผม อันนี้เสียงสดมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับให้ฟังเป็นคร่าวๆครับผม อันนี้ก็จะมีเสียงปี่ภูไทยเข้ามาครับ อันนี้ตั้ง layer ไว้ต่ำอยู่ครับอันนี้ปรับได้ครับ layer ตามน้ำหนักมือของคนครับ มันจะมีบางเสียงที่เบาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเร่งเสียงขึ้นท้ายคลิปนะครับวิธีเร่งเสียง ให้เสียงความดังเพิ่มขึ้นถ้าถึงแม้เลเวลในเครื่องมันจะเต็มแล้วเรามีวิธีเพิ่มขึ้นให้ต่างหากครับผม ครับผมก็ประมาณนี้ครับเสียงคร่าวๆโดยรวมของรุ่นนี้ถ้าสั่งที่นี่พร้อมแซม ซื้อเครื่องมือแรกจะได้แซมเรียบร้อยครับผมสั่งที่นี่ได้เลยครับผมถ้าสนใจติดต่อสอบถามใน ใต้คลิปก็ได้หรือโทรสอบถามที่เฟซผมโดยตรงเฟซต้านามนนท์ครับผม ถ้าสนใจรุ่นไหนรุ่นอื่นก็มีทุกรุ่นครับผมทักมาสอบถามก็ได้หรือ add Line มาเบอร์นี้ก็ได้ครับผมตามที่อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องไว้เราจะมีรุ่นใหม่ๆมาแนะนำครับผม ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับผม